วิธีทำ IF 4-4-12 เพื่อนๆท่านไหนที่ลดน้ำหนักแล้วไขมันยังไม่ลงนะคะ ลองมาใช้สูตรนี้ดูนะคะ ให้เราเริ่มนับง่ายๆแบบนี้ค่ะ ถ้ามื้อแรกเราทานที่ 7 โมงเช้านะคะ ก็ให้เราหยุดพักไป 4 ชั่วโมง ซึ่งเราจะมีเวลาทานอยู่ที่ 1 ชั่วโมงนะคะ ก็คือ 7 โมงถึง 8 โมงนะคะ เท่ากับว่ามื้อที่ 2 เราก็จะทานอยู่ที่เวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงนะคะ แล้วก็หยุดพักไปอีก 4 ชั่วโมงเหมือนเดิมค่ะ ที่ 3 ของเรานะคะ ก็จะเป็นเวลา 5 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เราหยุดทานไป 12 ชั่วโมง ก็เริ่มนับตั้งแต่ 1 ทุ่มจนกระทั่งถึง 6 โมงเช้านะคะ ซึ่งเท่ากับว่ามื้อแรกของวันที่ 2 ของเราก็จะมาเริ่มที่ 7 โมงเช้าเหมือนเดิมค่ะ จึงเป็นที่มาของสูตร 4-4-12 ค่ะ ระหว่างที่เราหยุดทานนี้นะคะ ร่างกายเรายังต้องการใช้พลังงานอยู่ค่ะ ช่วงนี้แหละค่ะที่พีคมาก ร่างกายเราจะไปสลายไขมันที่พุง ต้นแขน ต้นขา มาใช้นะคะ จึงทำให้ไขมันเราลดค่ะ ระหว่างมื้อที่เราหยุดทานนะคะ ถ้าเราหิวให้เราทานได้เฉพาะน้ำเปล่านะคะ หรือเครื่องดื่มที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาล อย่างพวกชากาแฟเท่านั้นค่ะ เพื่อนๆท่านไหนสนใจทำ IF พิมพ์น้ำหนัก ส่วนสูง อายุ มาได้เลยค่ะ